สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะพบกับเราช่องพักทับทิมชาแนลจ้า มาดูน้องทับทิมนะคะร้องเล่นเต้นกันนะคะ บรรยากาศนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้นะคะ น้องทับทิมของเรานะคะ อายุเก้าปีนะคะ อยู่สวนช้างกระทิงลายพัทยานะคะ ร้องเล่นเต้นใหญ่เลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศไม่ร้อนนะคะแม่แม่จ๋า เชือกหนึ่งของเราก็พี่ดาวใจจ้า อายุยี่สิบเก้าปีนะคะ น้องก็ยังเด็กนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องทับทิมของเรานะคะ นิสัยดีจ้า เหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีๆมากๆเลย ก็ขอฝากแม่ๆด้วยนะคะ ช่องพังทับทิมชาแนลจ้าพระช่องเล็กๆนะคะ แม่จ๋าก็ยังเพราะพระแม่พระนะคะ ก็ยังติดตามน้อยมากจ้า ขอขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ